ผิวกายเบา สบาย ใจก็เป็นสุข ภาวะผิวแห้งในผู้สูงอายุพบได้บ่อย โดยจะมีลักษณะเป็นสะเก็ดแห้ง เป็นขุยหรือเป็นแผ่น มีร่องแตกคล้ายเกล็ดปลา ซึ่งสามารถพบได้ทั้งตัว แต่จะชัดเจนบริเวณแขนขา โดยพบทั้งในเพศชายและเพศหญิงพอๆกัน ซึ่งแสดงว่าฮอร์โมนไม่ได้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดผิวแห้ง แต่เกิดจากอายุที่มากขึ้น ทำให้มีการสร้างไขมันที่ผิวหนังลดลง โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนแล้ว นอกจากนี้การอาบน้ำบ่อยๆ อาบน้ำอุ่นและใช้สบู่ทั่วไปที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ทำให้สูญเสียไขมันที่เป็นเกราะป้องกันผิวชั้นนอก เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดผิวแห้งในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในฤดูหนาว เนื่องจากมีความชื้นในอากาศต่ำ ทำให้ผิวสูญเสียน้ำได้มากขึ้น ผิวจึงแห้งและคันมากขึ้นได้ ป้องกันได้ด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่เหมาะสม มีค่า pH เป็นกลาง ไม่มีสารลดแรงตึงผิว บำรุงผิวด้วยออยล์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนัง หลังอาบน้ำเช้าเย็น งดการอาบน้ำอุ่นจัด หรืออาบน้ำเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอม ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง ผลิตภัณฑ์ Skin Moisturizer Avocado Oil จึงเหมาะกับผิวผู้สูงอายุอย่างแท้จริง เนื่องจากเป็นน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น ที่อุดมด้วยกรดไขมันดี และกรดไขมันจำเป็นที่มีปริมาณสูงถึง 70% มีมากกว่าพืชชนิดอื่น ๆ ที่จะเข้ามาเติมไขมันให้กับผิวหนัง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยป้องกันผิวแห้งเป็นขุยเป็นแผ่น แก้ไขปัญหาผิวแตก เป็นร่องคล้ายเกล็ดปลาตามแขนขา ชะลอความชราและความเสื่อมโทรมของผิวพรรณ ช่วยฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ให้กับผิว ให้ผิวเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาติ